เทศบาลเมืองหล่มสักโดยนายกิติพัวช่วยนายกเทศมนตรีเมืองหล่มสักจัดงานส่งเสริมประเพณีสงกรานต์ประจำปี 2561 เพื่อเป็นการสืบสานประเพณีอดีงามของไทยให้คงอยู่ต่อไป โดยมีพิธีเปิดถนนสงกรานต์บริเวณแยกศูนย์จราจรสถานีตำรวจภูธรหล่มสัก จากนั้นเป็นขบวนแห่สงกรานต์พิธีส่งน้ำพระพุทธสิหิงค์พิธีเปิดงานส่งเสริมประเพณีสงกรานต์ปี 2561 และการประกวดเทพีสงกรานต์ปี 2561 ณ สนามหน้าที่ว่าการอำเภอหล่มสัก ในการนี้ได้รับเกียรติจากนายชนกมากพันธ์นายอำเภอหล่มสักเป็นประธานในพิธีเปิดสำหรับผลการประกวดขบวนแห่ประจำปี 2561 ชนะเลิศได้แก่คุ้มวัดสามัคคี อันดับ 2 คุ้มวัดศรีสะอาด อันดับ 3 คุ้มวัดอรุณยาศรีส่วนการประกวดเทพีสงกรานต์ประจำปี 2561 เทพีสงกรานต์ได้แก่หมายเลข 6 นางสาวน้ำทิพย์คงเมือง จากคุ้มวัดสามัคคีวัฒนา รองอันดับ 1 หมายเลข 8 นางสาวกฤตยาน้ำดอกไม้ จากคุ้มวัดเทสาวาสรองอันดับ 2 หมายเลข 9 นางสาวสุนิดาศรีคำวงจากคุ้มวัดท่ากกโพ
หล่อดีอะไรก็ดีเสียดายไม่ดีที่มีเมียแล้ว
11ในวันนี้ กระผมขอกราบเรียนถึงความเป็นมาและวัตถุประสงค์ของการจัดงานความสังเกตในนี้ เทศบาลเมืองหล่มสักได้จัดให้มีกิจกรรมโครงการจัดงาน
ทิกมาศทางสุริยคติเป็นปกติสุรทิน วันที่ 14 เมษายนเป็น คณะกรรมการพัฒนาบทบาทสตรีอำเภอหล่มสัก คณะท่านผู้บริหารเมืองหล่มสัก ท่านหัวหน้าส่วนราชการทั้งภาครัฐภาค
ชมเชยค่ะ
หมายเลข 2 ครับขอเชิญท่านสมชายสุวรรณครับ
หมายเลข 2 นะคะ ค่ะ
ครับขอขอบพระคุณครับ
ต่อไปครับเราจะประกาศ
ปี 2561 ค่ะ จากคุ้มวัดสามัคคีรองนะคะ ซึ่งผู้อัญเชิญรางวัลนะคะได้แก่